สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ใบเตยก็มาทำคลิปนะคะแบบแรนดอมนะคะสำหรับใครที่เลื่อนมาเจอใบเตยด้วยความบังเอิญพอดีนะคะ ก็ขอคิดค่าครูเป็นการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ใบเตยด้วยนะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะจองคิวได้กับพี่แอดมินนะคะ ค่าครูไม่จำกัดนะคะ ส่วนใครสนใจน้องโชคดีนะคะ ก็จะมี หลายๆรุ่นนะคะ น้องโชคดีอะยกตัวอย่างให้ดูสีม่วงก็แล้วกันนะคะ เป็นอเมทิสนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สั่งจองสอบถามได้เลยนะคะ น่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งทีเดียวค่ะ แล้วก็ใครสนใจในส่วนของตะกรุดนะคะ ก็สอบถามได้เช่นกันนะคะ รุ่นนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ สีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็มี พระแม่ลักษมีนะคะ บวกกับจี้โอม โทนสีนี้นะคะ แล้วก็มีอเมทิสนะคะ จะสั่งเป็นเซตก็ได้นะ อเมทิสแบบนี้บวก rose quartz นะคะ กับพระแม่ลักษมีนะคะ ก็สอบถามได้เช่นกันนะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ เข้าไปดูในเพจในไลน์นะคะ เข้าไปดูในในเพจนั่นแหละนะ ในไลน์ใบเตยไม่ค่อยได้โพสต์ในเพจนะคะ ในเพจนะ โอเคนะคะ วันนี้ลืมพูดหัวข้อ <laughs> แรนดอมหัวข้ออะไรนะคะ กับหัวข้อนี้นะคะ นางฟ้านะคะ อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ นางฟ้านะคะ เทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ดูข้อความจากนางฟ้าก่อน คีย์หรือว่ากุญแจสำคัญในวันนี้ที่ท่านอยากจะสื่อสารกับเรานะคะ จะเป็นเรื่องอะไร ไพ่ใบนี้ออกมาก่อนนะ ข้อความที่เป็นข้อความจากนางฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ ชัดหรือเปล่าคะเนี่ย ใบเตยมองไม่ชัดเท่าไหร่ โอเค ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณนะคะ หมายเลขเก้าและหมายเลขสองนะคะ พูดถึงเรื่องของ ความที่เราเห็นความมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่มันเป็นสีเทาๆเนาะ มุมมองที่มันเพี้ยนไปจากที่ควรจะเป็นนะคะ เหมือนรสชาติอาหารนี่แหละ บางอย่างมันเพี้ยนมากกว่าที่ควรจะเป็นเอาหวานมากเกินไป ขมมากเกินไปเนาะ อย่างเช่นเราดื่มกาแฟใช่ไหมคะ เปรี้ยวจัด เผ็ดจัด เค็มจัด อะไรอย่างเงี้ย บางสิ่งบางอย่างที่มันมากเกินความจำเป็นสำหรับเรานะคะ นางฟ้าได้ปรากฏขึ้นแล้วนะคะ และนี่เป็นข้อความนะคะ ที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างอะที่ มันเป็นการเสพติดหรือมันเป็นพฤติกรรมของเราที่เรารู้สึกว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นมากเกินไปอ่ะ เออ การทำงานหนักมากเกินไปก็ได้ การดูซีรีส์หนักหน่วงเกินไป หรือว่าการที่เราติดโทรศัพท์มากเกินไป ติดแฟนมากเกินไป ทำงานหนักเกินไปนะคะ ดื่มน้ำอัดลมเยอะไป อาหารฟาสต์ฟู้ดเยอะไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มัน มัน มันมากเกินความจำเป็นสำหรับคุณ มันไม่ได้เป็นผลดีกับคุณเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องไปออกกำลังกายนะคะ ฝึกสิ่งดีๆ ฝึกปฏิบัติ ดีๆกับสุขภาพร่างกายของตัวเอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็จะต้องมีความสมดุลในชีวิตนะคะ ท่านมาที่นี่เป็นข้อความจากท่านนะคะ เพื่อเตือนคุณในบางเรื่องนะคะ ที่เราละเลยนะคะ การใช้จ่ายเงิน ปาร์ตี้นะคะ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันล่อลวงให้เราหลุดออกจากวงโคจรของเราไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ ท่านออกมาเตือนเราอย่างชัดเจนนะคะ เป็นเวลาที่เราจะต้องหยุดหรือมองหรือฟังก่อนที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่เหมือนกับมาทำให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นที่เราอยู่ในวงจรนั้นเนี่ย มันไม่ได้ดีต่อเรา มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นข้อความจากนางฟ้านะ โอเคนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ท่านจะสื่อสารกับคุณอีกก็คือพลังงานนะคะ เป็นแฝดสามเห็นไหมคะ เออ แฝดสามใช่ไหมคะ ลักษณะบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเป็นพลังงานดีๆเนี่ยนะ มันอยู่รอบๆตัวคุณ เมื่อคุณอยู่ใกล้สิ่งแวดล้อมแบบไหน คุณฟังอะไร คุณดูอะไร คุณเสพอะไร คุณชอบอ่าน คุณชอบศึกษาหาความรู้เรื่องอะไร ทุกครั้งที่มันชัดเจน ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้คุณเห็นบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณซึมซับ เหมือนฟองน้ำอ่ะ ดูดซับ ซึมซับบางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นจริง แบบที่คุณดู คุณมอง คุณฟัง คุณคิดนะคะ บางสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นสองครั้ง สามครั้ง หรือเกิดครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนเกิดขึ้นเพื่อทำให้คุณได้รับบทเรียนนะคะ เรียนรู้บทเรียนต่างๆในชีวิตของคุณนะ ทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะว่านางฟ้าอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีก ระวังสิ่งที่ล่อลวงใจคุณนะ จะทำให้คุณเขวได้นะคะ โอเค จะทำโทรศัพท์ล้ม <laughs> ยังไงก่อน อ่า นางฟ้าอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะ ขอข้อความดีๆจากนางฟ้านะคะ เปิดเลยนะ ขึ้นมาเป็น The Tower นะคะ สามเหรียญ The World เหมือนท่านให้เราลดความรุนแรง ลดความเร็วลงในบางเรื่องนะคะ คุณเดินเร็ว คุณพูดเร็ว คุณขับรถเร็วหรือเปล่า ถ้ามันมีเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยต้องลดความเร็วลงนะคะ ในการที่จะรีบร้อนตัดสินใจ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างรวดเร็วเกินไป การเคี้ยวอาหาร ก่อนที่เราจะกลืนอะไรเงี้ย ให้ให้เคี้ยวให้ช้าลง หรือทำอะไรให้ช้าลงนิดนึงนะคะ ถ่วงเวลาให้ช้าลงนิดนึง ไม่จำเป็นต้องรีบทุกเรื่องนะคะ คือเราเร่งรีบมากเกินไปในการใช้ชีวิตอืมนะคะ แล้วมันทำให้ตัวเราวุ่นวายนะคะ ไม่เห็นสิ่งที่ควรจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีบางท่านที่อยู่ในธาตุดินธาตุไฟนะคะ มีบางท่านที่อยู่ในธาตุดินธาตุไฟ มีอะไรอีกเดี๋ยวเราไปดูกัน อืม เตอะซันขึ้นมา เย้ คุณกำลังมีพลังงานดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความสดใสเสียงหัวเราะนะคะ ความรู้สึกดีๆกำลังจะกลับมานะคะ นางฟ้าบอกคุณว่าอะไรที่มันทำให้คุณหัวร้อนหัวเสียให้คุณไม่สบายใจให้คุณวุ่นวายใจสิ่งเหล่านั้นกำลังจะ สิ้นสุดกระบวนการเหล่านั้นลงนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ไม่ควรอยู่ในชีวิตเราหรือมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะอยู่ในโฟกัสของเรา มันกำลังจะหลุดออกไปแล้วนะคะ แล้วเราจะเห็นหรือเราจะพบจะเจอกับสิ่งที่เราปรารถนากับสิ่งที่เราต้องการนะ โอ้โห ความมั่นใจกำลังจะกลับมาแล้วนะคะ พิมพ์ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งเก้า รับพลังงานดีๆ รับพลังงานของความสดใส หรือคุณจะพิมพ์ สองหนึ่ง ก็ได้นะคะ เพื่อรับความสมบูรณ์พูนสุขความมั่งมีสีสุขนะ นางฟ้าบอกคุณว่าสิ่งดีๆได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ พลังงานของความมั่นใจ พลังงานของความสมบูรณ์ พลังงานของทางเลือกนะคะกำลังได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภมี สิ่งดีๆ มีข่าวดี มีการเปลี่ยนแปลงดีๆ เกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ ให้คุณสังเกตสัญลักษณ์จากจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นเสียง ไม่ว่าจะเป็น ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้ หรือว่าดอกไม้ที่กำลังผลิบานนะคะ หรือว่าเสียงเพลงที่คุณกำลังคิดในใจว่าคุณกำลังกำลังพึมพำในใจ แล้วคุณเดินห้าง แล้วคุณได้ยินที่เขาเปิดพอดีนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จิตใต้สำนึกของคุณหรือสิ่งที่คุณร่ำร้องเรียกร้อง สิ่งที่คุณอธิษฐานจิตอยู่นะคะ คุณกำลังจะดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดสิ่งดีๆเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้น นางฟ้าบอกคุณว่าให้คุณโฟกัสแต่เรื่องดีๆ ให้คุณคิดบวกๆนะคะ ทบทวนพลังงานของตัวเองให้ดี ถ้ารู้ว่าเราคิดลบ ถ้ารู้ว่าเราอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป แล้วทำให้เรามีพลังงานลบๆ เราจะต้องรีบจัดการพลังงานเหล่านั้นซะ เคลียร์ทิ้งไปซะ แล้วก็ ลองทำอะไรที่ทำให้ใจของเรามันเบิกบาน ลองทำอะไรที่ทำให้ใจของเรามันรู้สึกสนุกสนานนะคะ พอเราสนุกสนาน พอเราสดชื่นแล้วนะคะ เราก็จะไปรับ energy ดีๆ รับพลังงานบวกๆมานะคะ หรือว่าคุณอยากจะไปฟังเพลงที่คุณชอบ ไปทำกิจกรรมข้างนอกนะคะ ไปออกกำลังกาย ไปอยู่กับต้นไม้ ไปอยู่กับเสียงน้ำนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างล้วนให้พลังงานดีๆกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นหมั่นสังเกต หมั่นทบทวนความรู้สึกของตัวเองในแต่ละวันนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราคิดลบ ถ้าเรารู้ว่าเราเริ่มเครียดเนี่ย ให้เราเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปที่เรื่องอื่น อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะสื่อสารกับคุณ แล้วก็ท่านก็บอกว่า คุณใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ จากสิ่งที่คุณพยายามหรือกระบวนการปัญหาต่างๆ คุณจะพลิกฟื้นนะคะ จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ขอให้คุณมั่นใจในพลังงานดีๆของคุณไว้ได้เลยนะคะ ก็เป็นข้อความแรนดอมสั้นๆนะคะ ที่นางฟ้าอยากจะสื่อสารกับคุณ ถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญใบเตยก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ หรือคุณตั้งใจเข้ามาฟังใบเตยก็ดี หวังว่าข้อความนี้นะคะ จะสามารถนำพาชีวิตของคุณนะคะ ไปเจอเส้นทางดีๆ เป้าหมายดีๆได้ แล้วก็ความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับคุณได้ เฉกเช่น The Sun และ The World นะคะ ไพ่ดีๆที่ขึ้นมาเพื่อการันตีนะคะ เพื่อย้ำนะคะ ความสำเร็จกับคุณนะคะ จักรวาลและนางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านอยากจะมาตอกย้ำคุณว่าให้คุณพยายาม ให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ อะไรที่มากเกินไปนะคะ ให้ลดให้งด แล้วจงมีความยืดหยุ่นกับการใช้ชีวิตนะคะ อวยพรให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ